สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมา ดูวิธีการเช็ครีเลย์สวิตช์นะครับ ว่าเสียไหมนะครับ นี่ตัวนี้นะฮะ อันดับแรกเนี่ยผมก็จะทำการ แกะออกมาก่อนนะ ดูตะกั่วออกนะครับ ดูดออกมาเลยนะครับลอยไว้นะฮะ เพื่อที่จะ ดูว่าเขาเสียยังไงนะครับ เห็นว่า แผ่นปริ้นด้านหลังเนี่ยจะมีไฟ สายไฟเลี้ยงนะครับ เห็นไหม นี่นะฮะ ตรงนี้จะมีไฟเลี้ยงมา เดี๋ยวเราจะดูดออกนะฮะ ตอนนี้ก็รีเลย์สวิตช์เนี่ย ถูกแกะออกมาแล้วนะครับ อันดับแรกเนี่ย เราจะเช็ค ข้างบนนะครับ ตัวนี้นะฮะ เมื่อไฟเลี้ยงนะครับวิ่งเข้ามาตรงนี้เนี่ย รีเลย์สวิตช์เนี่ยจะทำการครบวงจรนะครับ ดีดแป๊กนะครับมันก็จะครบวงจร เพื่อที่จะเป็นสะพานไฟให้ไฟไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง วัดช็อตนะครับ ตั้งย่านวัดช็อต ถ้ามันช็อตเลยเนี่ยแสดงว่าเสียนะ ไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อตถือว่าดีนะครับ ไม่ช็อตถือว่าดีนะครับ อันนี้มันต้องช็อตกันอยู่แล้วนะครับสองตัว ฝั่งนี้นะครับมันต้องช็อตกันนะครับเมื่อไฟมาถูกปุ๊บมันก็จะต้องช็อตนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับไฟเลี้ยงตรงนี้เนี่ยกี่โวลต์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู จะปรับย่านเป็น DC 29 โวลต์นะฮะ ไฟบอร์ดของเรามา 29 โวลต์ ก็ต้องไปดู Data Sheet นะครับว่าถูกต้องไหมนะฮะ ถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยก็ อาจจะ มีลายตรงนี้นะฮะ มีปัญหาก็ได้นะฮะ นี่แถวๆนี้นะฮะ โอเค ในคลิปนี้เนี่ยก็ เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้า เราเอามาใส่แบบนี้ ให้มันครบวงจรนะครับ ใส่แบบนี้ให้มันครบวงจร และผมจะทำการวัดข้างล่าง เดี๋ยวฟังเสียงมันดังป๊อกนะครับ แล้วก็ ไอ้ข้างล่างเนี่ยมันจะต้องครบวงจรก็คือมันต้องช็อตกันนะครับ ซึ่งผมวัดแบบนี้อาจจะไม่เห็นนะ ไม่เป็นไรนะฮะ จะวัดให้ดู เดี๋ยวทุกคนรอฟังเสียงมาดังป๊อกนะ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมฮะ มันดังป๊อกนะฮะ นี่นะฮะ จะช็อตแบบนี้ ถ้าผมสมมติว่าผมหงายขึ้นล่ะ หงายขึ้น หงายขึ้น ตอนนี้เนี่ยบอร์ดไม่ทำงาน นะครับ บอร์ดไม่ทำงาน ลองวัดช็อตดู ไม่ช็อตนะครับ ไม่มีช็อต ถ้าผม on เครื่อง แล้วให้ มีไฟเลี้ยงและสวิตช์ทำงานนะครับ รีเลย์สวิตช์ยังปกตินะครับผม คลิปนี้เนี่ยก็เป็นแนวทางในการเช็คตัว รีเลย์สวิตช์นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ